สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันในบทเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เรื่องการเปลี่ยนสถานะของสสารกันนะคะ ทำความเข้าใจก่อนว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรามีตัวตน มีมวล ต้องการที่อยู่และสัมผัสได้ อาจจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ได้ ทั้งหมดจะเรียกมันว่าสสารทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นอากาศ หิน บ้าน รถ หรือแม้กระทั่งตัวของเราก็เป็นสสารนะ และสสารก็มีด้วยกันสามสถานะ เริ่มกันที่สถานะของแข็งก่อนเลยนะคะ เราจะเห็นโมเลกุลของเขาเรียงชิดติดกันอย่างหนาแน่น และเป็นระเบียบ ปริมาตรคงที่ และรูปร่างของเขาจะคงที่ค่ะ ยกตัวอย่างของแข็งใกล้ๆตัวเรา เช่น ทองคำ พลาสติก เกลือแกง ทราย ไม้ เหล็ก ถ่าน ดิน ยางรถยนต์ หิน น้ำตาลทราย สถานะต่อมาเรียกว่าของเหลว มีรูปร่างโมเลกุลเรียงชิดติดกันอย่างหลวมๆ ปริมาตรไม่คงที่ มีรูปร่างเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ ผิวหน้าเรียบเสมอ เรามักจะเจอสถานะนี้ในน้ำ น้ำหวาน นม หรือแม้กระทั่งเหงื่อของเรา สถานะที่สามคือ แก๊ส โมเลกุลมีลักษณะฟุ้งกระจายไม่เป็นระเบียบ ปริมาตรไม่คงที่ รูปร่างเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ จากแผนภาพที่กำลังแสดงให้นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้ ทำให้เราทราบว่าสสารบางอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงกลับไปกลับมาได้ ซึ่งปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะ คือการเพิ่มหรือลดอุณหภูมิค่ะ การเปลี่ยนสถานะแบบการหลอมเหลว เป็นการใช้ความร้อนเพื่อเปลี่ยนของแข็งให้กลายเป็นของเหลว การแข็งตัว เป็นการเปลี่ยนของเหลวให้กลายเป็นของแข็งโดยการลดอุณหภูมิค่ะ การระเหยหรือการให้ความร้อนจนของเหลวกลายเป็นไอ คือการเปลี่ยนสภาพจากของเหลวให้กลายเป็นไอน้ำหรือสถานะแก๊สค่ะ การควบแน่น ในพื้นที่ที่มีหมอกเยอะ รวมตัวกันเป็นหยดน้ำเกาะอยู่ตามใบไม้ เป็นการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของเหลวค่ะ การระเหิด คือการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นแก๊ส โดยไม่ผ่านการเป็นของเหลว เช่น การบูรที่ดับกลิ่น ซึ่งเมื่อเราห้อยไว้ในห้องที่มีความร้อนนานๆ จะเห็นได้ชัดว่าถุงของการบูรเริ่มเล็กลงเรื่อยๆ และไม่ได้กลายเป็นของเหลว การระเหิดกลับ เป็นการเปลี่ยนจากแก๊สให้กลายเป็นของแข็ง โดยไม่ผ่านการเป็นของเหลว เช่น เกลือแกง คำถาม เมื่อนำเสื้อที่ซักเสร็จไปตากจนแห้งสนิท เกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะแบบใดขึ้น คำตอบคือการระเหย เพราะโมเลกุลของน้ำที่เกาะอยู่กับเสื้อทำให้เสื้อเปียก เมื่อเจออุณหภูมิที่สูงขึ้นทำให้โมเลกุลของน้ำกระจายตัวออกห่างจากกัน จนไม่มีแรงยึดเหนี่ยวกับเสื้อ จึงทำให้เกิดการระเหยเป็นแก๊ส จึงทำให้เสื้อแห้งนั่นเองค่ะ คาบเรียนวิทยาศาสตร์ของเราก็หมดลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คราวหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ